เรียนท่านรัฐมนตรีพระท่าน ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับแล้วก็กราบเรียนอธิบดีกรมต่างๆท่านปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ คณะผู้บริหารของหน่วยงานท่านเจ้าของธุรกิจพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับประธานจัดงานนะครับท่าน มนตรีติชาลีครับท่านอุปนายกสมาคมคนที่1ครับนะฮะ แล้วก็กับผมดร.พิพัฒน์ จาตานายกสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยต้องขอขอบพระคุณผู้ที่มาร่วมงานทุกท่านครับสื่อมวลชนเกษตรนะครับตั้งมา15 ปีนะครับหลังจากนั้นประมาณ8 ปีต่อมานะครับก็ตั้งสมาคมขึ้นนะครับ เป็นสมาคมชื่อเต็มๆคือสมาคมสื่อมวลชนเกษตรแห่งประเทศไทยครับก็ท่ามกลางโลกที่พัฒนาหมุนเปลี่ยนไปนะครับจากวันนั้นถึงวันนี้ครับ23 ปี เรานำเสนอข่าว ทุกแวดวงของเกษตรครับตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำให้ประชาชนรับรู้ได้นำไปพัฒนาต่อยอดทำให้เกิดมูลค่าครับเกิดรายได้ ได้หล่อเลี้ยงธุรกิจของตนเองได้มีอาชีพที่มั่นคงครับสมาคมสื่อมวลชนต้องขอขอบพระคุณแหล่งข่าวและที่ให้ข้อมูลทุกท่านครับไม่มีท่านสนับสนุนก็ไม่มีสมาคมในวันนี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับที่สื่อมวลชน ได้มีบทบาทที่สำคัญในการก้าวเข้ามาร่วมในการพัฒนา ในส่วนของทุกภาคส่วนของประเทศไทยนะครับ สื่อมวลชน ของเกษตรก็มีส่วนในการก้าวเข้ามาในการพัฒนาการของเกษตรกรรมประเทศบ้านเรานะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยมันต้องคิดว่าจะทำอย่างไรให้ภาคการเกษตรให้เกษตรกรไทยมีความเข้มแข็งให้มากที่สุด ถ้าท่านคิดอย่างนี้ ท่านจะไม่มีความรู้สึกเสียดายเลย ในการที่จะจัดสรรงบประมาณลงไปสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคเกษตรกรรมของเรา ผมพูดอยู่ตลอดเวลาครับ เกษตรมั่นคงเกษตรเข้มแข็งประเทศชาติมั่นคงประเทศชาติเข้มแข็ง เราผ่านมาหมาดๆเลยครับนะครับโควิด -19 โควิด -19 ผมมีความคิดว่าทำไมเราไม่พลิกวิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสในเมื่อประเทศไทยเราประกาศเป็นครัวโลกอยู่แล้ว เราเป็นประเทศเกษตรกรรมที่ตั้งอยู่ในสภาพภูมิประเทศที่สมบูรณ์ที่สุด เพราะฉะนั้นนะครับเราต้องให้ความสำคัญกับภาคการเกษตรและต้องไม่เสียดายงบประมาณในการที่จะเข้าไปทำให้ภาคเกษตรกรรมเราเนี่ยเข้มแข็งในการไปสร้างคนทำให้เกษตรกรเรามีความเข้มแข็งในตัว หนึ่งในนั้นคือการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมงานวิจัยเข้ามาครับ คิดว่าสินค้า10 บาทจะขายยังไงได้50 บาท เคยผลิตได้10 กิโลทำยังไงจะผลิตได้30 กิโล เพราะอะไรครับเพราะมันคือการลดต้นทุน และก็เพิ่ม ปัจจัยเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรโดยตรง ซึ่งผมเรียนนะครับว่ามันเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่วันแรก ที่ผมได้เข้ามาบริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับหนึ่งในยุทธศาสตร์นั้นคือ ตลาดนำการผลิต นะครับเกษตรเทคโนโลยีเกษตร 4.0 เพราะเทคโนโลยีเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วไวมาก ถ้าเราตามเทคโนโลยีไม่ทันเราตามโลกไม่ทัน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราทุกคนจะต้อง เข้าไปช่วยสร้างภาคเกษตรกรรมสร้างเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ยุทธศาสตร์อีกยุทธศาสตร์หนึ่งของกระทรวงเกษตรในวันนี้ ก็คือการบูรณาการการทำงานในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรม อุดมศึกษา เอกชน และที่สำคัญที่สุด หัวใจของการบูรณาการคือตัวเกษตรกรองค์กรเกษตรกรครับ มันต้องทำงานแบบบูรณาการด้วยกันทั้งหมด มันถึงจะสามารถเปลี่ยนแปลงภาคการเกษตรได้